โตโน่ ภาคิน เคลื่อนไหวแล้วหลังลือสนั่นณิชา ณัฏฐณิชา เจ็บแต่จบไม่เอาคืน ยังคงมีคนให้ความสนใจไม่น้อยสำหรับความสัมพันธ์ของดารานักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคิน และนักแสดงสาวณิชาหลังมีข่าวแว่วออกมาจากวงในทำนองว่าถึงโตโน่จะเดินหน้าง้อเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพราะเพิ่งจะรู้หัวใจตัวเองว่าขาดเธอไม่ไหว แต่ณิชาตัดสินใจเจ็บแต่จบให้อภัย แต่คงไม่กลับไปคบหาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมแล้วนั้น ล่าสุด ยี่สิบสอง เมษายน หกแปด ก็พบว่าโตโน่ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ภาพลง ไอ จี Story เป็นภาพวิวท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิดของเมืองใหญ่ที่ดูเงียบเหงา ขณะกำลังเดินทางโดยเครื่องบิน โดยไร้แคปชั่นใดๆ มีเพียงการแท็กถึงวงดนตรีของตัวเองเท่านั้น ส่วนโพสต์นี้จะสื่อถึงอะไรจะเกี่ยวข้องกับข่าวลือที่เกิดขึ้นไหม อีกทั้งความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไร ต่อไปก็คงต้องรอติดตามกันแล้วค่ะ ขอบคุณกระปุกค่ะ